Second place, third place, yeah, and fourth place. Yep, today is final day for the World uh, Festival. But the land Festival of Bun Bo They finish uh, since uh, last night. น,นี่ก็เป็นมือสุดท้ายบ่พยังสกงั้นบ่ขาบเจ้ากัยังบู้ว่างานนี้พเจ้าเริ่มงันมาเต็มที่ยี่สิอคืนนี้เนาะน,นี่ก็เป็นคืนที่สิบแปดตำรารายงานเพ็่นก็ว่าสิบห้าสิบเอ็ดเนาะ 18, สิบแปดสิบแปดสงงานก็บเม็ดนะเม็ะ,ะ,ะเม็ดประมาณนี้ ว่าเป็นอย่างนี้สืบตอ่อพบงั้นอยู่แต่ว่าขับเจ้าได้วิาไปลงหน้านี่ที่ว่าขับเจ้าว่าเมื่อคืนนี้จะเป็นมือสุดท้ายแม้แท้เป็นมือสุดท้ายของอบุญหณรอคนสาเนะะเาะเพราะว่าเป็นลอ,อยกระทรมคืนนี้แล้วก็ไหล่เนาะไฟเมื่อคืนนี้การเศร้านี้การนี้การแข่งขันเนี้ยทรงเนาะ,นะจะเศร้าไหมเพื่อนก็ได้ชินชุดไปแล้ว Dia akan kong ngani kanyang minta Kanyang minta minta belakang dia So I'm saying yesterday say the last night is a fine day for the Lent uh, Festival yeah. And today is the uh, last day for the Boat uh, Racing Festival But after Boat Racing Festival over But the party is still ยังคงก๊กอยู่อไ w i มิใจกับ e องนี้ a ่แต่ฉันร l ้นได้เฉากินไปในวั e ก a ้วันนี i ไม่นานหรอะแต่ว่าคิดนคนไปเพราะว่าเอฟซบางคนก็ขอขอบใจข้าว่า ที่ขับเจ้าได้ว่าเรื่องาภา,ภาษาอังกฤษได,เด้เคยเหน็นโลกในหูเกี่ยวกับปเทศแล้วเนาะว่ามีอย่างมี้ยังเกิดขึนด้นได้นาะประมาณนี้มี่ยังเกิดขึ้นได้หรือว่านี้อะไรเกิดขึ้นได้เนาะประมาณนี้แล้วบางแก้ชี้ก็เห็นพร้อมมีคขี่ข, 3, ขับเจ้าคนเป็นสองสามพันคนไม่เห็นว่าอย่างเนาะภาษาอังกฤษเจ้าภาษาอังกฤษขับเจ้าพูดบอก แค่คนหนึ่งสองคนมีคนสามพันคนขับเจ้ากับโบสนใจหรอกเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาขับเจ้าเนาะขับเจ้าเป็นคนลาวเนาะขับเจ้าเป็นคนเล่าสลาครับเจ้าก็ต้องว่าคิดได้หน่อยนึงน่นแหละเพราะว่าขับเจ้ากับแมนยูไปอยู่ประเทศมิกาเนาะกัดสิสิบปีแล้วมาญามันก้าเชื้อแล้วแต่ขับเจ้าไปพุ่นขับเจ้าก็ไม่ได้เข่าเงียง ก็เริ่มเพลิดเพลินรื่นเนาะรอบๆเริ่มเพลิดเพลินรื่กับวันที่เข้าโรงเรียนคือบางคนเนาะประมาณนี้อ่ามันนี่ขับจ้ากระชิย่างเป็นรอบๆเนาะเพราะว่าอ่ากันยังเวียนอยู่เนาะบรรยากาศยังเวียนอยู่ประมาณนี้ đến này là bình xuyên nhé cả cái chiếc xe đó lắm, cái น,น้อยเล่นเนาะเร่ข่าวพอ l i t ิ c